วัดสองพี่น้องพระอารามหลวง อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี อนุสรณ์สถานลำดับที่สามบนเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ สถานที่เกิดในเพศสมณะของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร พุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่เกื้อหนุนให้พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ก้าวสู่เส้นทางอันประเสริฐ โดยย้อนไปเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ขณะนั้นท่านมีอายุย่างเข้า ยี่สิบสอง ปี ได้ทำตามสัจจะวาจาที่เคยตั้งจิตอธิษฐานไว้ ก้าวสู่พัทธสีมาอุโบสถวัดสองพี่น้อง อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา และได้รับฉายาว่า จันทสโร ผู้นำแสงสว่างมาสู่โลก ประดุจพระจันทร์ส่องสว่างยามราตรี ท่านคือพระภิกษุผู้เป็นดั่งจอมทัพ ผู้มีมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ ที่จะปราบมารประหารกิเลสไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรมการได้ร่วมรำลึกถึงประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ณ สถานที่เกิดในเพศสมณะ วัดสองพี่น้องพระอารามหลวง คือช่วงเวลาที่จะได้เชื่อมสายบุญอยู่กับแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ น้อมนำใจสู่เส้นทางอันประเสริฐของสมณะผู้เลิศ โดยภายหลังจากที่ได้อุปสมบทแล้ว พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้มุ่งศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยและพระบาลีจากพระไตรปิฎกอย่างจริงจัง กล่าวได้ว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่คือต้นแบบของสมณะผู้สมบูรณ์พร้อมด้วยปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวธ และเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐยิ่งของชาวโลก การสืบสานเส้นทางของพระผู้ปราบมาร คือการสืบทอดหนทางที่จะนำไปสู่การได้รู้ได้เห็นได้เข้าถึงแก่นแห่งธรรมอันแท้จริงตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งตลอดชีวิตการเป็นสมณะของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านมุ่งถ่ายทอดวิธีการเข้าถึงพระธรรมกาย โดยยืนยันว่ามรรคผลนิพพานนั้นมีอยู่ในตัว สามารถเข้าถึงได้ด้วยการทำใจหยุดนิ่งณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด โดยธรรมกายจะปรากฏเป็นความจริงแก่ผู้ได้เข้าถึงธรรม ซึ่งเป็นสัจธรรมของพระพุทธศาสนา ไม่มีสิ่งใดมาลบล้างได้ นับเป็นความปลื้มปีติสุดจะประมาณ ที่ได้มาเชื่อมสายบุญเชื่อมจรดดวงใจไปยังผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์วัดสองพี่น้อง ร่วมประกาศถึงปณิธานของท่านให้เป็นที่ประจักษ์เพื่อเชื่อมดวงใจชาวโลกสู่เส้นทางอันประเสริฐ ที่จะนำไปสู่รัตนะภายใน คือพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า